สวัสดีจ้า พี่ปายป้องน้อง โอ้ย บ่แม่น พี่น้องป้องปาย พากันเฮ็ดหยังอยู่น้อ มื้อนี้กินข้าวแล้วไป พากันหัวหรือพากันไห้ พากันหน้าบูดหรือพากันยิ้ม พากันกินข้าวคำน้อยหรือกินข้าวคำใหญ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สิพามาเบิ่งยำพี่น้อง ยำสด ยำรวม ยำหอย หอยนางรมตัวใหญ่ๆ ขาวๆ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นหอยใหญ่ มาเบิ่งทางพี้ มาเบิ่งทางพี้ หอยกะใหญ่ กุ้งกะใหญ่ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ สิพามาเบิ่งวัตถุดิบ มีแต่อันสดๆ มีแต่อันตึงๆ หมูย่องหมูยอก็มี ฮอทดงฮอทดอกก็มี พี่น้องเอ้ย มีหลากหลายชนิด ก่อนอื่นข่อยสิพามาเบิ่งยำรวมเด้อ น้ำยำเพิ่นก็เฮ็ดมาตั้งแต่บ้านแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ให้เบิ่งสูตรดอก ใส่ตีนไก่ลงไป ใส่บักเขือเคียลงไป ใส่หัวหอมลงไป ใส่เคียงลงไป เสร็จแล้วบาดเนี้ยก็ทำการตักใส่ถุงเลยจ้า เต็มถุงอ้ายยะอยู่พี่น้อง มัดปากพร้อมขายบัดนี้ถุงละ 50 บาท เต็มถุงหม้อกอกเลยค่ะ ทั้งแซ่บทั้งได้หลายเด้อ 50 บาท ข่อยว่ากินสามคนก็บ่อิ่ม โอ้ย เว้าเล่น สามคนก็อิ่ม หลังจากนั้นข่อยสิพาซุมหมู่เจ้ามาเบิ่งยำ ยำข้าวโพดไข่เค็ม เราได้หั่นไข่เค็มเป็นชิ้นๆ แล้ว ต่อมาเราก็มาหั่นข้าวโพดเป็นชิ้นๆ เหมือนกัน หั่นเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็มาตักใส่ถุงเลยจ้า ไม่รู้ว่าสูตรอะไร อันนี้สูตรเจ๊แอน ตักใส่ถุงแล้วเราก็มาตักน้ำยำพันปีใส่ถุงกันเลย พอใส่ถุงแล้วเราก็มาวางไข่เค็มที่เราหั่นไว้ แล้วก็มัดปากถุงเลยจ้า เอา คือว่ายำไข่เค็มข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่ทันได้เห็นยำจักเทื่ออยู่ จักเฮ็ดแนวใด หลังจากนั้นเราก็มาทำยำรวมอีกครั้ง ตักตักตุเละตุเละตุเละใส่ถุง 50 บาทเหมือนเคยพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะยำอะไรบ้าง แต่ก็ขายเหมือนเดิม ราคาเดิม 50 50 ทีนี้จะพามาดูซิกเนเจอร์ของเรา น้ำยำแซ่บๆ พันปี ตะคงตะไคร้ก็มี จะพามาดูยำหอยนางรมนะคะ หอยนางรมสดๆ ตัวใหญ่ๆ ตัวตึงๆ กระปุกละ 50 สองกระปุก 90 เลยค่ะ เราก็มาทำการเปิดกระปุกแล้วก็มาล้างหอยตุเละตุเละ ล้างให้มันสะอาด แล้วเราก็มาหั่นตะไคร้เป็นชิ้นสับๆๆ ให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ เคหล่องเครอท ปกผักอะไรก็ใส่ลงไป แล้วก็มาใส่น้ำยำพันปีของเรานะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือ โอ้ย ลิ้นพันกันพี่น้อง ขาดไม่ได้เลย โอ้ย บ่แม่น ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกเผา ซิกเนเจอร์ของเราก็คือพริกเผา หลังจากนั้นเราก็คนตุเละตุเละ แล้วก็ใส่หอยลงไป แล้วก็เท พร้อมรับประทานเลยค่ะ มีหอมเจียวโรยหน้าด้วย แล้วก็ผักกระเฉดอยู่ข้างบ้าน หมาเยี่ยวใส่สองเตี้ยสามเตี้ยพุ้นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็มาทำการชิมเลยค่ะ ว้าว เป็นตาแซ่บแท้ กินคำตาสวดคำบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากกินแซ่บๆ ก็มาซื้ออยู่ตลาดได้เลยเด้อจ้า